สื่อการเรียนรู้ วิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่อง การระบายสีโปสเตอร์ที่ผสมด้วยสีดำและสีขาว คุณครูทวีศักดิ์รอดภัยนะครับผู้สอนนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับนักเรียนในคลิปวิดีโอสื่อการเรียนรู้ของวิชาทัศนศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องการระบายสีโปสเตอร์ที่ผสมด้วยสีดำและสีขาวนะครับ นักเรียนยังจำกันได้ไหมครับว่าเราเคยให้นักเรียนนั้นผสมสีนะครับโดยใช้แม่สีผสมกันนะครับก็จะได้สีที่เกิดความแตกต่างออกมาอีก3สีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าผสมสีดำและสีขาวนั้นนะเราเรียนไปแล้วถ้าผสมสีดำและสีขาวนั้นนะเอาแม่สีมาผสมกันจะเป็นอย่างไรมาดูกันเลยนะครับนักเรียน เรายังจำกันได้ไหมครับนักเรียนการผสมสีโปสเตอร์นะครับสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินเราเรียกว่าแม่สีนะครับเมื่อนำสีแดงผสมกับสีเหลืองก็จะได้สีส้มเมื่อนำสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินก็จะได้สีเขียวแต่เมื่อนำสีแดงผสมกับสีน้ำเงินก็จะได้สีม่วงนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก3สี นะหวังว่านักเรียนนั้นคงจะจำได้นะครับ สีแดงเมื่อเรานำไปผสมสีขาวนักเรียนจะเห็นว่าสีขาวนั้นจะช่วยให้สีแดงนั้นมีความอ่อนนุ่มขึ้นนะก็ออกโทนสีชมพูแต่ถ้านำสีดำมาผสมกับสีแดงสีแดงนั้นก็จะมีความเข้มขึ้นนะครับแดงผสมกับดำนะครับจะมีความเข้มขึ้น ถ้านำสีเหลืองมาผสมกับสีขาวก็จะได้สีเหลืองที่อ่อนลงนะครับแต่ถ้านำสีดำมาผสมกับสีเหลืองซึ่งเป็นสีของแม่สีนะครับสีเหลืองก็จะมีความเข้มขึ้นนะครับหรือสีน้ำเงินด้านล่างเมื่อนำมาผสมกับสีขาวก็จะได้เป็นสีออกฟ้าฟ้านิดนึงนะครับแต่เมื่อผสมกับสีดำก็จะเป็นน้ำเงินที่มีความเข้มขึ้นนะครับฉะนั้น ครูเคยบอกแล้วว่าถ้าเอาแม่สีไปผสมกับ สีขาวก็จะได้ความอ่อนนุ่มเกิดขึ้นมากับสีที่โดนสีขาวผสมแต่ถ้านำสีแม่สีไปผสมกับสีดำสีนั้นจะมีความเข้มขึ้นนะครับนักเรียนยังจำกันได้ไหมครับ นักเรียนมาดูกันเลยนะครับว่าการระบายสีโปสเตอร์ด้วยสีที่ผสมด้วยสีดำนะครับสีโปสเตอร์ที่ผสมด้วยสีดำนำมาระบายเพื่อให้ภาพดูเข้มและมีน้ำหนักนะครับ อันนี้จะผสมสีดำเยอะหน่อยนะครับนะก็จะดูมีแสงเงานะครับเป็นเหมือนตอนกลางคืนนะครับสีโปสเตอร์นะที่ผสมด้วยสีดำจะเอาสีน้ำเงินมาผสมกับสีดำก็จะมีความเข้มขึ้นนะครับดูภาพก็จะเข้มแล้วก็มีน้ำหนักนะครับนักเรียน การระบายสีโปสเตอร์นะครับด้วยสีที่ผสมนะครับคือสีขาวนะครับการระบายสีโปสเตอร์ด้วยสีที่ผสมด้วยสีขาว นะครับสีโปสเตอร์ที่ผสมด้วยสีขาวเมื่อนำมาระบายก็จะให้ภาพที่ดูนะครับนวลตาขึ้นนักเรียนจะเห็นนะครับว่าภาพที่ระบายนั้นจะมีสีอ่อนลงกว่าการที่นำสีดำมาผสมและภาพจะดูนวลตาสบายตาขึ้นนะครับนักเรียน เรามาดูนะครับการระบายสีแบบพื้นหลังเราระบายด้วยสีอ่อน นะส่วนรูปที่อยู่ด้านหน้าเราจะระบายด้วยสีเข้ม การระบายภาพสีพื้นหลังด้วยสีอ่อนก็จะช่วยทำให้ภาพที่อยู่ข้างหน้านั้นมีความเข้มและดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับถ้านักเรียนต้องการให้ภาพนะครับที่อยู่ข้างหน้ามีความเด่นชัดมากยิ่งขึ้น สีที่อยู่ด้านหลังของภาพนะครับเราควรเป็นสีที่อ่อน นะเราควรทาตัวภาพให้มีสีที่เข้มนะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นสีที่อ่อนจะดูให้ภาพนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนักเรียนดูนะครับเปรียบเทียบกันดูสองภาพนะครับ ด้านหลังของภาพ นะที่อยู่ซ้ายมือนักเรียนคือตัวตลกตัวนี้นะครับด้านหลังจะเป็นสีที่อ่อนนะส่วนด้านหน้าก็จะให้ทาสีแดงสีน้ำตาลก็จะเข้มขึ้นนะครับจะดูภาพนะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นต้นไม้ที่มีสีเข้มนะส่วนภาพด้านหน้าก็จะเป็นสีอ่อนอันนี้สลับกันนะครับก็ดูให้ภาพนั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับนักเรียน การระบายสีแบบพื้นหลังเข้มนะครับรูปข้างหน้าเป็นสีอ่อนนะครับ นักเรียนจะเห็นนะครับการระบายสีภาพพื้นหลังด้วยสีเข้มจะช่วยทำให้ภาพข้างหน้าที่มีสีอ่อนนั้นดูสว่างสดใสนะครับด้านหลังของเสือก็คือสีดำนะสีน้ำเงินผสมสีดำก็จะดูเป็นสีที่เข้มขึ้นก็จะทำต้นไม้และเสือนั้นมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น นะส่วนด้านหลังของตึกนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับส่วนด้านหน้าเป็นสีอ่อนก็จะช่วยทำให้ตึกนั้นทำไมครับมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นฉะนั้นเวลานักเรียนระบายภาพอะไรก็แล้วแต่นักเรียนต้องคิดดูสักนิดนึงนะครับนักเรียนชั้นป .1 นะครับว่าเวลาเราอยากจะให้รูปภาพของเรานั้นมีความสวยงามและโดดเด่นขึ้นเราควรจะใช้สีอย่างไรนะครับ นักเรียนครับการระบายสีโปสเตอร์ลงบนกระดาษสีถ้าต้องการพื้นหลังของภาพเป็นสีเดียวเรียบๆนะครับนักเรียนก็ดูภาพนะครับที่มีเด็กกับภาพที่เป็นต้นสนนะครับพื้นหลังเป็นสีเดียวเลยนะครับเรียบๆเลยเราสามารถใช้สีโปสเตอร์นะวาดหรือระบายบนกระดาษสีได้นะครับ เขาบอกว่าแม้กระทั่งกระดาษที่เป็นสีดำสีโปสเตอร์ก็สามารถระบายได้นะครับฉะนั้นถ้านักเรียนต้องการนะครับระบายให้เกิดความสวยงามนะแต่ไม่มีกระดาษเป็นกระดาษโปสเตอร์สีนักเรียนก็สามารถนั้นเอาสีโปสเตอร์นั้นไปวาดได้เลยนะครับในที่นี้เขาวาดเป็นเด็กวาดเป็นต้นไม้แล้วก็วาดเป็นนกนะครับ สามารถนำสีโปสเตอร์ไปวาดได้เลยนะครับ การเก็บรักษาอุปกรณ์นะครับเขาบอกว่าสีโปสเตอร์เมื่อใช้แล้วต้องรีบปิดฝา นะครับถ้าปล่อยให้ถูกอากาศนะสีก็จะแห้งแล้วก็แข็ง นะแต่ถ้าต้องการใช้อีก ให้ใช้น้ำอุ่นละลายกับสีในขวด ครับนักเรียนจะเห็นว่าอากาศนะครับเป็นตัวทำให้สีโปสเตอร์แข็งแล้วก็แสงแดดด้วยนะครับเป็นตัวทำให้สีโปสเตอร์แข็ง ฉะนั้นสีโปสเตอร์เมื่อเราใช้เสร็จแล้วนะมันอยู่ในขวดเราก็ต้องปิดฝาขวดซะอย่าปล่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาปิดก็ได้ไม่ใช่นะครับใช้เสร็จแล้วต้องรีบปิดอย่างน้อยก็ป้องกันไม่ให้สีโปสเตอร์นั้นหกเปอะพื้นนะครับแล้วก็ทำความเสียหายให้กับสีโปสเตอร์คือสีโปสเตอร์นั้นมันจะเหลือน้อยลง นะเหลือน้อยลงแต่ถ้าเราลืมปิดฝานะครับแล้วมันแข็งเราอยากจะนำสีโปสเตอร์นั้นมาใช้อีกเราก็สามารถใช้น้ำอุ่นนะครับละลายสีได้นะครับอันนี้เป็นความรู้ของนักเรียนนะครับให้ผู้ปกครองทำให้นะครับ พู่กันนะครับนักเรียนจะเห็นในรูปภาพคุณนำพู่กันมาให้ดูเมื่อใช้เสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องรีบล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับอย่าปล่อยให้พู่กันนั้นเปิดสีไว้นานๆจะทำให้ขนของพู่กันนั้นเสีย นะครับและเวลานำกลับมาใช้ใหม่อาจจะใช้ไม่ได้นะครับฉะนั้นเราใช้เสร็จแล้วพู่กันเราก็ต้องรีบล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งให้เรียบร้อยนะครับนักเรียน ภาชนะใส่น้ำและจานสีใช้เสร็จแล้วก็ต้องล้างให้เรียบร้อยนะครับภาชนะใส่น้ำอาจจะเป็นแก้วพลาสติกอย่างคุณครูนำรูปมาให้ดูนะครับนักเรียนก็ไม่ต้องไปซื้อไปหาอะไรนะครับสามารถหาได้ตามข้างบ้านหรือจะใช้ขวดน้ำตัดแบ่งครึ่งแล้วก็ใส่น้ำเอาไว้ล้างพู่กันก็ได้นะครับเวลาใช้เสร็จแล้วควรล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับจานสีก็เหมือนกันใช้เสร็จแล้วควรล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเก็บเข้าที่นะครับเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนักเรียนจะเห็นนะครับเมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วจานสีจะเป็นด้านขวามือจะมีความสะอาดนะครับจะมีความสะอาดนะครับฉะนั้นนักเรียนใช้เสร็จแล้วต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เรียนครับอีกข้อหนึ่งคือข้อควรปฏิบัตินะควรใช้พู่กันสะอาดหรือใช้ช้อนพลาสติกอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับตักสีในขวดนะ จะทำให้สีนั้นไม่สกปรกไม่ไปปะปนกับสีอื่นทำให้เราใช้สีได้นานๆนะครับอย่าใช้พู่กันที่เปิดสีนะไปจุ่มในขวดขวดนั้นนะเช่นเราไปจุ่มพู่กัน ใช้สีน้ำเงินทาขึ้นมานะครับแล้วเราไม่ล้างทำความสะอาด เราก็นำไปใช้กับสีอื่น สีที่ติดพู่กันมาตอนแรกมันก็จะไปปะปนนะในขวดของสีที่เราไปใช้ที่หลังทำให้สีนั้นนะครับไม่สามารถใช้งานได้นะมันอาจจะผสมกันเป็นสีอื่นเลยฉะนั้นไม่ควรนะครับนะควรใช้พู่กันที่สะอาดนั้นนะตักลงไปในขวดสีหรือว่า นะใช้ช้อนนะพลาสติกนะตักลงไปหลังจากใช้เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับสีโปสเตอร์เป็นสีทึบแสงนะครับ สามารถนำมาผสมเป็นสีใหม่ได้หลายสีเมื่อใช้สีโปสเตอร์เสร็จแล้วนะครับ เราควรเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะระวังไม่ให้สีโปสเตอร์ถูกแสงแดดนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อควรระวังนะครับสีโปสเตอร์นะเป็นสีทึบแสงไปถูกแดดมันก็จะแข็งตัวนะครับแล้วเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บสีโปสเตอร์เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับนักเรียนอย่าปล่อยทิ้งไว้ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะครับก็เรียนรู้นะครับว่าการใช้สีโปสเตอร์นั้นเมื่อผสมกับสีดำแล้วสีจะเป็นอย่างไร แล้วควรทาสีที่เข้ม ลักษณะอย่างไรนะครับถ้าต้องการให้ภาพดูโดดเด่นเราก็ทาสีข้างหลังให้เข้มนะแล้วก็ทาสีข้างหน้าเป็นสีลักษณะที่อ่อนนะครับ นะจะให้ภาพดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคุณครูหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับคงจะให้ความรู้กับนักเรียนป.1 ได้ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับนักเรียนอย่าลืมกดติดตามให้ครูด้วยนะครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ